ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศงานนะครับ เป็นงานแถวบ้านนะ เป็นงานเกี่ยวกับ งานบวงสรวงนะครับ พญาวานรนะครับ งานก็มีประมาณ 8-9 วันเลยนะ แต่นี้ผมว่างไปวันเดียวนะ เดี๋ยวไปแวะดูหน้างานหน่อยนะครับ ของกินเยอะเลยนะ พอได้เห็นเขาโพสต์ลงอ่ะแวบๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขี่เล่นซะหน่อย ไปดูบรรยากาศนะครับ หน้างาน นี่มีไฟส่องข้างบนด้วยนะครับ สองหลอดเลย โอ้โห แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ แสงไฟกำลังสวยเลยครับดู โอ้ของกินเยอะจริงครับดู เสื้อผ้าก็พอมีบ้างนะครับ หลักๆก็เป็นของกินเล่นอะไรพวกนี้ครับ กับข้าวก็พอมีอยู่นะครับ จะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ไส้กรอกอีสานเหรอ ผมชอบที่ดูดควันเขานะ work เลย ตึบ ตึบ เฟอร์นิเจอร์ก็พอมีบ้างเนาะ มาขากลับกันบ้างนะครับ เจอ โอ้โหดูไฟเอ้ยผมชอบไฟนะ มันดูแบบเป็นงานมากๆอ่ะ บ่งบอกความเป็นงานเนาะ ไฟมันเป็นแบบเหมือนรูปพลุอะกำลังขึ้นเนาะ หลักๆก็คนน่าจะอยู่ในงานกันนะครับ มันเลย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โห เห็นแล้วหิวเลย ช่วงนี้งดกับข้าวด้วยนะ